ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สวัสดีครับทางผู้รับชมรับฟังรายการนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษานะครับ ที่จะได้มาประชุมนะครับ ท่านผู้อำนวยการนะวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับ ทั้งภาครัฐนะครับ 433 แห่งนะครับ และภาคเอกชนอีก 444 แห่งครับ พร้อมกับสถาบันอาชีวศึกษานะครับที่สอนระดับปริญญาตรีอีก 23 แห่งนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการประชุมนะครับ ซึ่งจะมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ ก็จะมานะครับเป็นประธานและให้นโยบายนะครับ ในการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการที่จะเปิดภาคเรียนนะครับ ภาคเรียนประจำปีการศึกษา 2568 นะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับพี่น้องพวกเรานะครับ ชาวชีวะทุกคนอย่างที่นำเรียนนะครับมาประชุมนะครับ พร้อมกับรับฟังนะครับ นโยบายการเตรียมความพร้อมต่างๆ ในเรื่องของการเปิดภาคเรียนนะครับ รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิตินะครับของความปลอดภัยนะครับ การเรียนการสอนต่างๆนะครับ ที่จะดำเนินการในการที่จะจัดการเรียนการสอนนะครับ ให้กับน้องๆนะครับที่เข้าสู่นะครับปีการศึกษา 2568 ทั้งระดับ ปวช นะครับ ปวส และก็ปริญญาตรีนะครับ ในทุกนะครับกรรมที่ได้เปิดนะครับ อุตสาหกรรมพาณิชยกรรมธุรกิจบริการนะครับ ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราก็จะมีการประชุมเพื่อจะรับทราบรับฟังนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนนะครับความคิดเห็นกันด้วยนะครับ อย่างที่นำเรียนฮะในเรื่องการเตรียมความพร้อมการเปิดรับภาคเรียนนะครับ ดำเนินการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่กล่าวไปแล้วนะครับ ความปลอดภัยนะครับ เรื่องการรับน้องตารางความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก็เตรียมดูแลป้องกันกันนะครับ เรื่องของปัญหายาเสพติดบุหรี่ไฟฟ้าต่างๆนะครับรวมไปถึงการจัดสถานที่นะครับรองรับนะครับกับการเรียนการสอนนะครับให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็คำนึงถึงสภาวะการต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดำเนินการตามนโยบาย และสิ่งสำคัญต่อมาก็คือจะรับนะครับทราบรับฟังแล้วก็เป็นการติดตามนะครับ การดำเนินการนะครับในช่วงปีงบประมาณที่ผ่านมาด้วยนะครับ ว่าการดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนของอาชีวศึกษาของเรานะครับ มีผลการดำเนินการไปเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะครับจะมีการพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีวศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษาของภาครัฐ
การรวมพลังในวันนี้ถือว่าเป็นการรวมพลังที่เราจะนะครับมารับรู้รับทราบรับฟังแล้วก็ได้พูดคุยกันนะครับ ถึงสิ่งต่างๆ ที่เราได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนนะครับ การพัฒนานะครับอาชีวศึกษาของเรานะครับ ทั้งคุณครูผู้บริหารศึกษานิเทศนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีไปยังทาง ที่ผู้รับฟังรับชมทางออนไลน์ด้วย ประชุมนะครับแล้วก็เปิดนะครับ การรับนโยบายนะครับในการที่จะเปิดภาคการเรียนการสอนที่จะเปิดนะครับโลกของการศึกษานะครับที่ท่านรัฐมนตรีนะครับจะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับให้นโยบายต่างๆนะครับพอจะเปิดประชุมก็นะครับท่านจะหยุดนะครับเพื่อที่จะให้เราได้รับทราบรับฟังต่างๆครับก็อยากจะขอบคุณพวกเราอยู่แล้วนะครับว่าพูดคุยเพื่อที่จะพัฒนานะครับแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับให้ก้าวหน้านะครับอันไหนที่เราทำดีอยู่แล้วนะครับก็ช่วยกันในการมาอีกแล้วนะครับ รุ่น2รุ่นไปก็เกือบพันกว่าคนแล้วนะครับที่เด็กเราเข้าไปเป็นข้าราชการกรุงเทพมหานครดูแลกันซึ่งเราทำจุดที่ดีเพราะหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เรา เป็นจุดเด่นที่เรา รับนโยบายมาแล้วก็สื่อสารบางทีฝากมาเราเดี๋ยวท่านคงจะพูดคุยนั่นแหละกับพวกเราช่วงบ่ายที่มาเจอหรือช่วงเช้านะครับเราโชคดีนะครับพบท่าน2เวลานะครับช่วงเช้าเดี๋ยวช่วงบ่ายประมาณบ่าย 3ท่านจะเดินทางมาพบกับพวกเราตัวเป็นๆที่นี่เลยคณะโรงเรียนร่วมพัฒนาซึ่งจะมีภาคเอกชนเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้ก็นำเรียนท่านนะครับที่จะช่วยเดินหน้าต่อนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการที่จะดำเนินอาชีวะสำคัญนะครับ3ก็คือ3ภาษาครับอยากให้เรานะครับที่จะสื่อสารการเรียนการสอนน้องๆเนี่ยเป็นทักษะภาษาสากลนะครับส่วนภาษาจีนก็เช่นเดียวกันนะขณะนี้เรามองว่าท่านรัฐมนตรีมองว่าผมก็เห็นตรงกันนะฮะ คุยกันก็คือเรื่องของการที่จะ แก้ไขปัญหาเด็กออกกลางคันโดยเฉพาะปวชสถิติเราพอสมควรอยู่ทั่วประเทศประมาณเกือบ20 กว่าเปอร์เซ็นต์จากเด็กที่เข้ามา 100% ดังนั้นฝากทุกวิทยาลัยนะครับบางวิทยาลัยจะมากจะน้อยแต่อยู่ในระหว่างนี้นะครับ
ต่างรวมทั้งพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับก็เข้าสู่ห้องประชุมครับ
ค่ะขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้ว
Thailand Dropout ผ่าน4มาตรการ เข้าค้นหา ช่วยเหลือ ส่งต่อ ดูแล กระทรวงให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการสำรวจตัวเลขเด็กที่ตกหล่นออกนอกระบบการศึกษาภาคบังคับ ปรับบ้านเป็นห้องเรียน เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครูสำหรับเด็กพิการรุนแรงไปด้วยกัน โอเบก Zero Dropout เกิดขึ้นจากความร่วมมือของครู ทุกคนกลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความหวัง
กระทรวงศึกษาธิการ ภายใต้การนำของท่านรัฐมนตรีมุ่งเน้นการทำงานแบบบูรณาการ การใช้ทรัพยากร หน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการทุกสังกัด ร่วมประชุม โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมาร่วมในการประชุมในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้เดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นช่วงเวลาที่สถานศึกษาทั่วประเทศ พร้อมเตรียมพร้อมที่จะเปิดภาคเรียนทางทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในช่วงเปิดภาคเรียนปี 2568
ต่อไปตอนนี้นะคะท่านจะบูชาพระรัตนตรัยและถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ เพื่อให้นักเรียนของเรา ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านเข้าสู่พิธี Kick Off โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้องระยะที่2จากเด็กจำนวนกว่าล้านคนเราจะต้องทำให้เหลือเพียงแค่0เท่านั้น 5 4 3 2 1 0และตอนนี้ไม่มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาไทยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งความสำเร็จของการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาลงสู่การปฏิบัติเราได้ดำเนินการในการที่จะพาน้องทุกคนกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา แบบที่จะทำให้เด็กๆของเราทุกคนนั้นได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ปีนี้ในส่วนของสพทอาจจะแปลกใจ นะครับว่าเอ๊ะ ทำไมมีหน่วยงานอื่นมานะครับผมคิดว่าในการทำงานของพวกเรานะครับต้องเป็นการทำงานในเชิงบูรณาการเราทำงานร่วมกัน ผมคิดว่าเดี๋ยวผู้บริหารของสพทก็จะมอบแนวทางในการทำงานอะไรต่างๆ
สถานศึกษาในพื้นที่ แล้วก็บุคลากรทุกคนที่จะเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนใหม่ที่จะถึงนี้ ทุกคนในกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกันขับเคลื่อนผลักดันภายใต้นโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็ฝากท่านนะครับว่าทำความเข้าใจกับเนื้อข่าวฝากท่าน ดูบุคคลบุคลากรในโรงเรียน บางโรงเรียนเนี่ยบังคับใช้กฎระเบียบอย่างเข้มข้น อย่างเช่นชุดนักเรียนต้องเป๊ะนี้เนี่ยมี Generative AI มีเรื่องเกี่ยวกับ AI Guideline ครับเพราะว่าที่นำร่องเนี่ย600,000 เครื่องเนี่ยมีทั้งนักเรียนและครูนะครับ มีทั้งนักเรียนและครูก็คืออย่างเช่นเรื่องโรงเรียนที่รับเงินอุดหนุนเรื่องเกี่ยวกับอาหารกลางวัน นะครับบางท่านเนี่ยย้ายมาใหม่
นะครับเป็นสิ่งแรกที่ผมอยากจะนำเรียนให้พวกท่านทราบแต่รอไปก่อน2 ปีนะ แต่การเบิกจ่าย ไม่เบิกจ่าย เป็นปัญหาหลักตอนนี้ การเทสดิน จะมีปัญหาเรื่องดินเยอะ เป็นที่ลุ่มบ้างอะไรบ้าง ท่านต้องตัด ไปเตรียมความพร้อมปล.4 ปล.5 การคาดการณ์อะไรก็ตามแต่เอาให้พร้อมให้เต็มที่ อีกเรื่องหนึ่ง ต่อไปถ้าเราได้โซลาร์เซลล์มาก็จะประหยัด นะครับ แต่ตอนนี้ต้องทนไปก่อนจะมีโอกาสได้ทั่วถึงมากขึ้นไหม แรงกดดันในวิทยาลัยขนาดใหญ่ จะลดลงไหม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง